บอกคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากระ ตอบช้าเกิน5วิและตอบซ้ำถือว่าแพ้นะคะ เริ่มจากพี่กัดก่อนค่ะ
กระดังงาครับ
กระโปงครับ
เออกะโหลกคน
กระสือ
กระหัง
กะ เอา
กะจะเอาออกกะทิ
กะล่อน
เออกระทะ
กะลี
ปั๊บว้าไม่เกี่ยวกะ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 
เออ
สอง
กะ
สาม
กะสู้เป็นเสือเป็นสัตว์
กระซวก
เออกะอะไรดีวะกะกะกะ
หนึ่ง สอง
กระฟ้าหน้า
ได้ค่ะ
กระแส
โอ้ย กระเซ็น
กระป๋อง
แก้วว้ายไม่เกี่ยวกะอะไรวะกระป๋องกระป๋อ่งกระป๋องกระป๋อง
หนึ ง สอง
กระเป๋า
กระจู
เออ กระเจียวอ้าย
กะปิ
เออ เคยเฮ้ยไม่เกี่ยวกะปิอะไรวะอะไรอะ
หนึ่ง
กะปิกะ
สอง
กะปิกะกะ
สาม
กะ
สี
กะ
่
กะว่าแพ้แน่เลย
ยังกูยังมีกระมัง
เออ แฟบ
แบบเฮียอะไร
เอาก็ซักในกระมังไง
มึงแพ้แล้วเนี่ยมึงพวกเดียวกันไง
แพ้แล้ว
แพ้แล้วแพ้แล้วต้องทำไง
ต้องเสียง
จูบปากกัน
อุ้ย
รู้เรื่องนะ
เป็นมีมแล้ว
โอเค
พี่อย่าทิ้งหนูนะ
ได้เลยน้องก้มต่ำๆโอเค
ว่าผมชอบแทงสูง
มา